สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ มางายจะพาเพื่อนๆไปชมการแข่งขันจักรยานเสือภูเขา ครอสคันทรีชิงแชมป์ประเทศไทย สนามที่ 1กาญจนบุรี ไปชมกันเลยครับ สปอตเตอร์ไปยังไง
ก็มีไป เนี่ยมีไป แน่นอนเนี่ย
พ่อมันมีโรงหินใหญ่ด้วยนะ
มากลับไป พาบีเอ็มไปหาสกาย ฟังนะ ตั้งใจ มีสติกับ ทุกเนินมันไม่ใช่แท็ก มันก้อนหิน ก้อนกรวดลูกดินลูกรังเยอะมันเป็นทาง
ต้นไม้ด้วย
ที่มันอันตรายอ่ะ มีสตินะ อย่างที่ซ้อมไว้ พ่อไม่ได้หวัง ถ้วยรางวัล งานนี้พ่อไม่เคยหวังถ้วยรางวัลไม่เคยหวังรางวัลไม่เคยหวังอันดับ มาพิสูจน์ตัวเอง มาใช้ชีวิตเองในป่า มาใช้ชีวิต ด้วยตัวเอง เข้า ออกสตาร์ท เข้าเส้นชัยอย่างปลอดภัย นะพ่อต้องการแค่นี้ รู้ไหม ไม่เจ็บไม่ล้มระวังตัวให้ดี ในป่าพ่อไม่ได้ไปด้วย
ไม่มีใครไปด้วยนะ
ช่วยเหลือตัวเอง อย่างที่พ่อสอนมาทุกอย่าง เอาแค่นี้นะ โอเคโชคดี ไปปล่อยตัว นี่ก็รอออกตัวนะครับ
มีน้ำไหมเนี่ย
ตอนมี9คนนะ
คุณก็ไปในเส้นทางสีเหลืองของคุณนะครับ
รุ่นนี้รุ่นหยุดโลก
รุ่นวุ่นวาย เออเร็วไงเร็ว บรรยากาศนะครับ มานั่งรอนักกีฬาให้น้ำ รอนะครับเกตออกไปแล้วนะ โซหาย โหล้มเลยน่ะเกงขาดเลย ไปเร็วเร็วเร็ว ไหวไหม ไหวเปล่า ไหวอยู่แล้วไปเร็ว เฮ้ยเกียร์ ไปลงเกียร์ดิลูก ลูกนะ กินน้ำเองแล้วเขากินน้ำแล้วเอาโค้งให้เลย ค่อยไปค่อยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปเรื่อยเกียร์ลงได้อีก เฮ้ยเร็ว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 พี่หน่อยเร็ว มาไงรีบลงรีบลงพี่ทำเวลาอยู่ เร็วเร็วรีบรีบหน่อยรีบหน่อยเอาหลบพี่หลบพี่ หลบอีกหลบอีก เอาน้ำป่ะมาเอาโค้กมา เมื่อกี้กินอะไรไป เอาน้ำเปล่า เอาเลยเข้าเส้นชัยไปเลยกดเกียร์เบาเกียร์หนักลงไป สกายกี่รอบแล้ว จะเข้าเส้นชัยแล้วใช่ไหม เอาไปเลยลุยเลยลูก อยู่ที่5อยู่ปะ ที่5อยู่เร็วไป มีโพเดียม คนสุดท้าย คนสุดท้ายครับ เขาปั่นเข้าเส้นกันไปหมดละ ร้อนๆเลย
เบสเป็นน้ำยาป่ะ มีน้ำยาป่ะเบส ไม่แล้ว สัตว์มันจะไหม้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วสัตว์นั่งดู
พักก่อน พักได้ไม่เป็นไรลูก พักได้พักได้มา พักเลยพักในร่มนี่มา พักเลย อ่ะพักก่อนก็ได้อ่ะ กินน้ำก่อนเดี๋ยวพ่อจับให้จับให้ นี่นะนี่นะ ไม่เป็นไรลูกค่อยๆไป challenge ตัวเอง challenge ตัวเอง เดี๋ยวพ่อไปเพื่อน <laughs> หมอมัวเลย ฮึบ ไปเดี๋ยวตรงนี้จะ ไปเป็นเพื่อนเลยรอบสุดท้ายแล้วเขาเข้ากันไปหมดแล้วเนาะ ไม่เป็นไร พี่เขาเก่งมาก เราเพิ่งหัดเล่น กดยืน ยืน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเลยไปเลย จุงดิจุงดิ จุงดิไม่ขึ้นล็อกไม่ขึ้นล็อกต้องจุง ฮะ ทำไมอ่ะ
ทางหูไม่ขึ้นนะ
เออไม่ขึ้นล็อกเขาจูงกันทั้งนั้นแหละไปเลย
เพราะมันฟรี
ใช่ พอไม่ช่วยนะ ฮึบ เลยส่งหน่อยเตาะเตาะเตาะดิคลิกเออ <laughs> นักกีฬา ลงลุกคุกคานเลย ปึ๊บ มันก็ยังอายุเล็กกับเขาที่สุดในสนามนะครับตอนนี้ จุงเลย ไม่ขึ้นแล้ว ค่อยไป เอาน้ำไหม ไปเลย เฮ้ย เฮ้ยจุงขึ้นเนินไปก่อนดิจุงขึ้นเนินไปก่อน ใจคอเอามาฮิตมาก ถอนตอเลยนะเมื่อกี้ ฮึบเฮ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดเออ เยี่ยม เออไม่เป็นไร ไม่โดนยังไม่มีเวลาอยู่นะ ยังไม่โดนนะ เออ เติมเติมเติมแรง อย่าหยุดดิเติมแรงได้แล้ว มาไงจะถึงเส้นชัยแล้วลูก เกียร์ลดเกียร์ลงมาดิ
ขึ้นมีโพเดียมได้นะครับอาริสาวัฒนาจากเอไบนครศรีธรรมราช
หมดแรง
เดินทางตามฝันครับ ของตัวเองครับ มาจากนครศรีธรรมราชครับ ยินดีกับความสำเร็จของเธอครับ รางวัลอันดับที่ 4 เด็กหญิงพันธิวาศรีคำโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครรู้ใจ.com
คนสุดท้ายครับ เขาประกาศรับรางวัลกันแล้ว
ยินดีกับรางวัลอันดับ 3เด็กหญิงปพิชยาแก้วหานาม
มาไงเร็วสิลูก สู้หน่อยสู้หน่อย
โรงเรียนสะอาดเดิมวิทยาชุมพรเช่าหยาง OKO
หมดแรงแล้วครับ 12 กิโล
ที่นั่นมีนักปั่นที่มีฝีไม้ลายมือเยอะครับ
ในป่าในเขา
เริ่มต้นกันตั้งแต่เด็กๆครับ วันนี้ชุมพรมาอันดับ 3 อีกหนึ่งรายการครับ
เยี่ยมเลย
ทีตีรัตน์รุ่งยิ่งยืนเริ่มมาถึงวัส้ดุก่อสร้างยุคใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว เย โอ้ยเก่งมาก
น้องฟิวจากเชียงใหม่ครับ
ไปไม่เป็นไร นี่ ขึ้นทันสปอร์เดอร์ก่อน
แชมป์ของเรามอบให้กับบุญรดาแก้วหานามโรงเรียนสะอาดเดิมวิทยาชุมพรเช่าหยาง OKO ครับ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกป่ะ
คว้าอันดับ 3 ไป1คนครับคว้าอันดับ 1 อีกหนึ่งรายการโอ้โห
เก่งแล้วสุดยอดแล้ว พ่อยังทำไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
ชุมพร เจ๋วมากครับ สร้างเด็กๆให้มีพลังใจสร้างเด็กๆให้มีแรงบันดาลใจครับ